สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนชรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะเราจะ มาพูดคุยเกี่ยวกับหลังวันหยุดยาวนะคะที่ผ่านมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะเราจะสามารถเช็คตัวเองได้นะคะว่าเรามีอาการทางเรื่องของจิตใจไหมแล้วก็มาเช็คอาการเกี่ยวกับซึมเศร้าหลังวันหยุดยาวนะคะแล้วก็พร้อมที่จะหาวิธีฮีลใจตัวเองในช่วงหมดไฟนั่นเองนะคะซึ่งคุณผู้ฟังคะเชื่อหรือไม่ว่า ในเรื่องแบบนี้นะคะก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะซึ่งเวลาได้หยุดงานเป็นเวลายาวๆติดต่อกันอย่างเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาในปีนี้นะคะเคยรู้สึกไหมคะว่าทำไมเราถึงรู้สึกเบื่อๆเศร้าๆไม่อยากไปเรียนหรือว่าไม่อยากไปทำงานหลังวันหยุดยาวถ้าคุณกำลังที่จะมีอาการแบบนี้นะคะถือว่าเป็นสัญญาณเตือนของคุณนะคะที่กำลังจะเสี่ยงภาวะซึมเศร้าหลังวันหยุดยาวค่ะบางคนอาจไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนนะคะแต่นั่นก็คือเรื่องจริงตามหลักจิตวิทยานะคะได้ระบุว่าอาการซึมเศร้าแบบนี้จะเกิดขึ้นเพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นหลังจากนั้นนะคะอาการซึมเศร้านั้นก็จะหายไปเองนั่นเองนะคะ เรามาทำความรู้จักกับซึมเศร้าหลังวันหยุดยาวกันค่ะซึ่งอาการซึมเศร้าหลังวันหยุดยาวนะคะหรือว่า post vacation blue เนี่ยนะคะ เป็นภาวะที่เราจะไม่รู้สึกอยากทำงานและก็เบื่อหน่ายเนื่องจากร่างกายเคยชินกับการไปพักผ่อนและก็ไม่พร้อมที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะโดยก็จะมีอาการสังเกตได้ดังนี้นะคะ รู้สึกไม่สดชื่นปวดหัวอยากอยู่คนเดียวหงุดหงิดง่ายไม่มีสมาธินะคะขาดแรงจูงใจในการทำงานค่ะอาการพวกนี้นะคะพบได้บ่อยกับคนที่เบื่องานของตัวเองอยู่แล้วนะคะโดยระดับความรุนแรงนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเบื่อหน่ายที่มีอยู่เดิมส่งผลให้ประสิทธิภาพในการทำงานนั้นลดลงสมาธิลดลงหงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียและก็ใจลอยก็ตามมานะคะซึ่งส่วนมากแล้วก็จะเป็นอยู่ประมาณ 2-3 วันหรือว่าอาจจะนานกว่านั้น จนถึงประมาณสัก3สัปดาห์นะคะ จากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่ในโหมดของภาวะปกตินั่นเองนะคะ ซึ่งทางเรานะคะจะมาบอกให้กับคุณผู้ฟังนะคะว่ามี3วิธีที่จะฮีลใจตัวเองนะคะในช่วงที่หมดไฟหลังจากวันหยุดยาวนะคะแม้ว่าอาการซึมเศร้าหลังวันหยุดยาวนั้นจะไม่รุนแรงมากและก็สามารถหายเองได้นะคะแต่ก็จะปล่อยเอาไว้นานๆแบบนี้ก็คงไม่ดีค่ะเพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของการทำงานโดยตรงถ้าอยากให้อาการแบบนี้หายไปเร็วขึ้นนะคะเราลองมาทำวิธีเหล่านี้กันค่ะซึ่งก็มี3วิธีด้วยกันนะคะวิธีที่1ค่ะ นับถอยหลังวันหยุดครั้งหน้าในทริปต่อไปนะคะหากเรามีความสุขกับการไปเที่ยวในวันหยุดให้เรานั้นตั้งเป้าสำหรับทริปถัดไปค่ะวางแผนว่าเราจะไปที่ไหนบ้างนะคะไปกี่วันเพื่อที่จะเป็นเป้าหมายในการทำงานต่อไปนั่นเองนะคะ วิธีที่2ค่ะออกกำลังกายนะคะก็สามารถช่วยได้ค่ะขณะที่เรานั้นออกกำลังกายร่างกายก็จะหลั่งสารฮอร์โมนเอนโดรฟินนะคะให้เรานั้นมีความสุขลืมความทุกข์ไปชั่วขณะนะคะนอกจากนั้นก็ยังจะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นอีกด้วยค่ะและวิธีที่3นะคะนั่นก็คือฟื้นฟูร่างกายแต่เนิ่นๆค่ะบางคนนั้นใช้ร่างกายอย่างหนักหน่วงนะคะในช่วงเวลาของวันหยุดทำให้เกิดอาการเหนื่อยล้าให้เลือกกินอาหารจำพวกประเภทของโปรตีนปราศจากไขมันนะคะเช่นเนื้อสัตว์ ไก่ปลาผลไม้และผักสดก็จะช่วยในการฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาพร้อมทำงานอีกครั้งนั่นเองค่ะเพียงเท่านี้นะคะเราก็จะกลับมาพร้อมกับการทำงานหลังวันหยุดยาวได้อีกครั้งสำหรับวันหยุดครั้งถัดไปนะคะใครที่กังวลว่าจะเป็นอาการซึมเศร้าหลังวันหยุดยาวหรือที่เรียกกันว่า post vacation blue นะคะก็อย่าลืมเซฟวิธีฮีลใจตนเองนะคะเก็บเอาไว้นะคะแล้วก็สามารถเลือกใช้ใน3วิธีนี้ได้นะคะรับรองว่าเรานั้นจะกลับมาพร้อมสู้งานในวันใหม่อย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะก็สำหรับคนที่นิยมเริ่มต้นของทุกเทศกาลนะคะด้วยบรรยากาศเฉลิมฉลองนะคะแล้วก็ยึดคติประจำใจที่ว่า แก้วสองแก้วไม่เป็นไรนะคะเมาที่ไหนก็แค่กึ่มๆนะคะ แต่ดื่มสนุกทุกถนัดก็ยังเป็นบทสรุปที่มักคู่กันในทุกๆครั้งนะคะเพราะว่าเมื่อแอลกอฮอล์นั้นได้ดูดซึมเข้าร่างกายแล้วเนี่ยก็จะส่งผลเสียโดยตรงต่อระบบประสาทและสมองทุกส่วนได้นะคะก็จะส่งผลให้มีพฤติกรรมที่ เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะความสามารถในการประมวลผล และ การตัดสินใจนั้น อาจลดลงได้นะคะการรับรู้นั้นแย่ลงนะคะ จับต้องวัตถุได้ไม่แม่นยำรับรู้เกี่ยวกับในภาพนะคะซึ่งตาก็จะมัวมองเห็นไม่ชัดเกิดอาการหลงลืมนะคะจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะและรวมไปถึงการทรงตัวและการเคลื่อนไหวของร่างกายที่แย่ลงอาจจะทำให้ยืนไม่ตรงเดินเซถือของไม่ไหว ร่างกายจะมีการตอบสนองช้านั่นเองค่ะ และที่แย่ไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือเมื่อวันหยุดยาวนั้นได้สิ้นสุดลงแล้วใช่ไหมคะ โดยทั่วไปเราก็มักจะมีคนจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่เริ่มมีอาการผิดปกติตั้งแต่ความรู้สึกอ่อนเพลีย ซึมเศร้า นอนไม่หลับ หมดแรงใจที่จะไปทำงานนะคะ เหมือนที่บางคนชอบโพสต์ตัดพ้อประมาณว่าเกลียดวันจันทร์ ทางการแพทย์นะคะ ก็ได้ระบุว่านี่เป็นสัญญาณของภาวะ post vacation blue นะคะ ซึ่งก็เป็นอาการที่จะโหยหาความสุขหลังวันหยุดยาวนั่นเองค่ะ เพราะว่าเมื่อเข้าสู่วันแห่งการทำงานนะคะ ก็จะต้องรับมือกับเพื่อนร่วมงาน ปัญหาเศรษฐกิจ ภาวะครอบครัว และอีกหลายๆอย่างนะคะ ทำให้ฮอร์โมนแห่งความสุขนั้นนะคะ ในร่างกายก็ ปรับลดระดับลงอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งในช่วงเทศกาลนะคะ ที่มีสภาวะแวดล้อมที่เอื้อให้มีการดื่มติดต่อกันหลายวันนั้น แอลกอฮอล์นะคะ จึงเป็นสาเหตุหลักของการกระตุ้นความผิดปกติทางอารมณ์และความเจ็บปวดทางจิตเวชได้นะคะ มีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงขึ้นไม่ว่าจะเป็นความอ่อนล้าอย่างต่อเนื่อง อาการซึมเศร้า วิตกกังวล อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย แปรปรวน ขาดเหตุผล ก้าวร้าวเมื่อถูกขัดขวาง ความภาคภูมิใจต่ำสิ้นหวังนะคะ สงสารตัวเอง ขาดความนับถือในตนเองนะคะ บางรายก็มีการตัดสินใจที่แย่ลง เกิดความรู้สึกที่หุนหันพลันแล่น จนลงมือทำร้ายตัวเองนั่นเองนะคะ บางรายก็มีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีอาการผิดปกติที่จะปรากฏให้เห็นมากน้อยแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมในการดื่ม และก็ต้นทุนสุขภาพเดิมของนักดื่มในแต่ละรายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปลายประสาทอักเสบ อาการชาที่ปลายมือปลายเท้านะคะ ความจำเสื่อม ความคิดเลอะเลือน ความบกพร่องทางระบบประสาทและการรับรู้ ขนาดของสมองนั้นเล็กลง สูญเสียความทรงจำ การเปลี่ยนแปลงทางสุขภาพบางรายอาจมีอาการซึมเศร้าไปจนถึงขั้นประสาทหลอนนะคะ รวมทั้งอาการหวาดระแวง ว่าจะมีผู้คนนะคะมาทำร้ายมาทำอันตรายได้นะคะ เลือดออกในทางเดินอาหาร เส้นเลือดขอดในหลอดอาหาร กระเพาะอาหารถ่ายเป็นเลือด ถ้าเยื่อบุหลอดอาหารฉีกขาดทำให้อาเจียนเป็นเลือดได้นะคะ เลือดออกง่ายหยุดยากถ้าประสบอุบัติเหตุ เลือดจะออกมากหยุดช้าผ่าตัดยากห้ามเลือดยากนั่นเองนะคะ แอลกอฮอล์นั้นสามารถทำให้เส้นเลือดในโพรงจมูกขยายตัว หรือว่าอาจทำให้เกิดเลือดกำเดาไหลในตอนกลางคืนได้นะคะ เนื่องจากแอลกอฮอล์ไปขัดขวางกิจกรรมของเกล็ดเลือดนั่นเองค่ะ ทำให้ระบบหลอดเลือดหัวใจอักเสบ เสื่อมสภาพ เกิดการอุดตัน หรือว่าเปราะแตก เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าสโตรกนะคะ ได้มากขึ้นกว่าคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ ซึ่งแอลกอฮอล์นะคะก็จะทำหน้าที่ในการผลิตสารที่ทำให้เลือดนั้นแข็งตัวของตับทำงานได้น้อยลงส่งผลให้เกล็ดเลือดน้อยลงเกิดภาวะความดันโลหิตสูงขึ้นขณะดื่มหากเส้นเลือดรับแรงดันไม่ได้นะคะก็จะทำให้เส้นเลือดในสมองแตกค่ะเพิ่มความเสี่ยงในการพิการและเสียชีวิตได้แอลกอฮอล์นะคะได้รบกวนกระบวนการในการสร้างเม็ดเลือดผู้ที่ติดแอลกอฮอล์จะมีจำนวนเกล็ดเลือดที่ลดลงสตรีที่มีพฤติกรรมการดื่มติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆนะคะจะทำให้ปวดประจำเดือนมากกว่าปกติของเหลวและเลือดประจำเดือนข้นมดลูกต้องบีบตัวแรงขึ้นในการขับเลือดออกจากร่างกายนั่นเองนะคะ คนที่ฉลองหนักนะคะได้รับปริมาณแอลกอฮอล์ในระดับ 400-799 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะการดื่มหนักดื่มไม่พักภายในเวลาอันสั้นนะคะทำให้ร่างกายนั้นขับออกไม่ทันเสี่ยงต่อภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษมีโอกาสหยุดหายใจและเสียชีวิตได้นั่นเองนะคะทั้งหมดนี้นะคะก็คือความจริงที่สุดโหดที่ซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มของคนที่พูดว่าแค่กึ่มๆนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเหมือนผู้ป่วยในโรคอื่นๆนะคะที่ต้องการที่จะมีอาการที่ดีขึ้นโดยไม่ต้องมีชีวิตที่วนเวียนอยู่กับโลกของตัวเองที่มีความคิดแต่ในเรื่องลบๆนะคะคุณสามารถหายป่วยได้นะคะหากคุณนั้นมีความมุ่งมั่นและก็ต้องการที่จะหายป่วยอย่างแท้จริงภาวะซึมเศร้านะคะเป็นสภาพของโรคซึมเศร้าที่มีอาการแสดงออกทั้งทางด้านจิตใจและร่างกายร่วมกันในหลายๆอย่างนะคะอย่างเช่นรู้สึกด้อยค่ารู้สึกผิดนอนไม่หลับอ่อนเพลียไม่มีแรงเบื่ออาหารหรือว่าน้ำหนักลดนะคะการจัดการกับภาวะซึมเศร้าอย่างมีประสิทธิภาพก็จะช่วยในการส่งเสริมการฟื้นหายจากโรคซึมเศร้าซึ่งสามารถทำได้ โดยการพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะซึ่งก็ปรับเปลี่ยนการจัดการปรับเปลี่ยนในเรื่องของความคิด นะคะเป็นองค์ประกอบสำคัญของการเกิดความรู้สึกอารมณ์และพฤติกรรมตามมานะคะเช็คสัญญาณซึมเศร้านะคะพบอย่างน้อย5อาการนะคะควรรีบที่จะพบจิตแพทย์วิธีดูแลใจช่วยพาผู้ป่วยโรคซึมเศร้าหนีจากการฆ่าตัวตายเข้าใจธรรมชาติของความคิดโดยยอมรับว่าความคิดเกิดจากการทำงานของสมองโดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดอัตโนมัติทางด้านลบนะคะซึ่งผลงานวิจัยนะคะก็ได้พบว่ามีความสัมพันธ์กับโรคซึมเศร้าในโลกนี้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องฝึกสติ กับการปล่อยวางทางความคิดนะคะพึงระลึกเสมอว่าความคิดเป็นเพียงความคิดไม่ใช่ความจริงการหมกมุ่นอยู่กับความคิดจึงไม่เกิดประโยชน์อะไรนอกจากตกอยู่ในวงจรของภาวะซึมเศร้าการปล่อยวางความคิดก็จะช่วยให้คุณนั้นมีชีวิตที่มีความสุขและขึ้นอยู่กับความจริงในปัจจุบันขณะนั้นนะคะหลุดออกจากวงจรชั่วร้ายของภาวะซึมเศร้าค่ะ ซึ่งวิธีในการฝึกให้มีสติรับรู้ได้นะคะ ก็จะมีการฝึกลมหายใจนะคะ ให้ฝึกเป็นประจำทุกวันนะคะ เพื่อที่จะช่วยกระตุ้นในการทำงานของสมองส่วนหน้านะคะ ซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมพฤติกรรม การแก้ไขปัญหาการวางแผน และการควบคุมอารมณ์ และการแสดงออกทางอารมณ์นะคะ ขณะเดียวกันก็ช่วยลดการทำงานของสมองส่วนอารมณ์ทำให้เกิดการปรับตัว ของการทำงานของสมองได้อีกด้วยนั่นเองนะคะ สำหรับผู้ที่อยู่ในภาวะซึมเศร้านะคะ มักมีรูปแบบในการดำเนินชีวิตแบบเดิมๆที่หมกมุ่นครุ่นคิดวนเวียนอยู่กับเหตุการณ์ร้ายๆในอดีตที่ผ่านมาปัญหาเดิมๆ รู้สึกเฉยชาไม่มีพลัง ไม่อยากที่จะทำอะไร อยากนั่งเฉยๆ อยากนอนอยู่เฉยๆ และก็จมอยู่กับวังวนแห่งความเศร้าการเปลี่ยนแปลงรูปแบบในการดำเนินชีวิตแบบใหม่ที่แตกต่างจากเดิมก็จะช่วยให้สามารถรับมือกับภาวะซึมเศร้าได้ดีขึ้นนะคะ ด้วยวิธีทางธรรมชาตินั่นเองค่ะ ซึ่ง วิธีทางธรรมชาตินะคะที่สามารถช่วยได้นะคะ เราก็สามารถเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อย่างเช่นโอเมก้า 3 นะคะ ก็จะมีผลดีต่อภาวะซึมเศร้านั่นเองค่ะ อาหารประเภทพวกปลาซาดีน ปลาแซลมอนนะคะ หรือว่าเป็นปลากระป๋องแมคเคอเรลก็ได้นะคะ แล้วก็หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อที่จะช่วยในการกระตุ้นของเซลล์ประสาทในสมองนะคะ ให้มีการแตกแขนงและมีการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาทอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ และอีกหนึ่งส่วนนะคะ นั่นก็คือการนอนหลับอย่างเพียงพอ เพื่อทำให้ร่างกายนั้นได้รับการฟื้นฟูช่วยให้กระบวนการต่างๆ ในร่างกายนั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลังรับฟังได้ทาง Rtarf Podcast ดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่าน ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย